เป็นงานเรือปูพื้นนะครับ ก็คือเป็นเรืออลูมิเนียม ที่มาเป็นเรือเปล่านะครับ ก็เจ้าของเอามาปูพื้นนะครับ แล้วก็ลักษณะของการปูพื้นเนี่ยก็จะใส่เป็น เป็นกล่องอุปกรณ์ไปในตัวด้วยนะครับ ก็จะ ทำเป็นห้องอับเฉา ที่ที่เปิดได้ด้วยนะครับ เป็นเป็นห้องอากาศ เพราะว่าเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินฝนตกเรืออะไรเงี้ยครับ เรือจะได้ยังคงมี การลอยตัวได้อยู่นะครับ ก็คือลักษณะฝนตกลงมานะครับ น้ำบางน้ำเนี่ยมันก็จะถูกพัดนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะ ทำเป็นไฟเบอร์กลาสแล้วก็ปูพื้นยางนะครับ น้ำทั้งหมดเนี่ยมันก็จะถูกไหลลงมานะครับ ไหลลงมามาตกที่ห้องพักตรงนี้นะครับ มันจะตกมาที่ห้องพัก เสร็จแล้วมันก็จะมี รูระบายนะครับ รูระบายที่ ที่ส่งต่อออกไปท้ายเรือนะครับ นะครับ ส่งออกไปยังท้ายเรือ แล้วก็เราก็จะไปเจาะท้ายเรือระบายทิ้งออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น ปั๊ม ปั๊มออโต้ที่จะใช้งานเนี่ยมันก็จะ ใช้งานน้อยลงนะครับ เพราะว่าน้ำ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะถูกระบายออกไปโดยตรงนะครับ ด้วยรูท่อที่อยู่เหนือเหนือระดับน้ำนะครับ ก็วันนี้ วิธีการทำห้องอับเฉาเราก็ทำเป็นกล่องใส่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็เราก็จะมีการเปิดฝาลงฝาล็อกมีที่จับเปิดนะครับ แล้วก็ บางคนก็ อยากได้ให้เป็นตัวล็อกที่มี กุญแจล็อกแบบนี้นะครับ ก็จะมีกุญแจล็อกแบบนี้ก็เป็น safety อย่างหนึ่งที่เพื่อความปลอดภัยเวลาจอดเรือไปไหนมาไหนนะครับ นะครับอ่านี่ก็เปิดได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราไม่ไม่ใช้หรือไม่อยู่เรือเนี้ยมันก็จะได้ เก็บของมีค่าของสำคัญได้พวกถังน้ำมันพวกหม้อแบตเตอรี่พวก คันเบ็ดอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ประกอบนะครับ วิธีการประกอบตัวอุปกรณ์ แบบนี้นะครับ อันนี้เราสามารถสั่งในร้าน อุปกรณ์เกี่ยวกับเรือได้นะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับเรือได้ ก็บอกเขาว่าเป็นฝากล่องอุปกรณ์นะครับ แบบมี กุญแจล็อกนะครับ มันก็จะมีสองแบบนะครับ ส่วนส่วนงานพวกนี้เนี่ยผมสั่งมาจากในเพจ Lazada นะครับ ก็จะเป็นงานจากที่ที่ทำมาจากประเทศจีนนะครับ ก็ส่งข้าม มาจากจีนนะครับ ก็จะมีสองแบบ มีแบบที่มีล็อกกุญแจแบบนี้นะครับ กับอีกแบบนึง เป็นฝาเปิดเฉยๆนะครับ ไม่มีล็อกกุญแจ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการประกอบนะครับ ว่าวิธีการประกอบยังไงนะครับ โอเค ก็อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะเป็นอุปกรณ์ช่างปกติทั่วไปนะครับ ไซส์อันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณหก อ่าหก หกเซนประมาณนี้นะครับหก หกจุดสี่เซนประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็จะใช้เป็นหัวเจาะนะครับ หัวเจาะตัวนี้มันจะมีไซส์ หลายๆขนาดนะครับ แล้วก็อันนี้เราใช้ไซส์สำหรับตัวนี้เลยเนี่ย มันจะอยู่ที่ห้าสิบสี่มิลนะครับ หรือว่าประมาณสองนิ้วกับหนึ่งหุนนะครับ มันจะมี ขนาดบอกที่ตรงนี้ ไม่ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับอ่าห้าสิบสี่ มิลนะครับ ก็วิธีการ mark นะครับ อ่าวิธีการ mark ตอนที่เราแกะอุปกรณ์ออกมาเนี่ย ในชุดของมันเนี่ย จะมี จะมีอุปกรณ์นะครับ จะมีใส่มาให้เนี่ย มันก็จะมีตัว มันจะมีตัวกุญแจตัวนี้นะครับ อ่าเนี่ยเขาจะล็อกมาให้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีตัว อ่าตัวล็อกนะครับ ที่จะล็อกตัวนี้เหมือนตู้ทั่วไปที่เราใส่ตู้ใส่ลิ้นชักตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีกุญแจ นะครับสำหรับขัน นะมันจะเปิดไม่ออก อ่า แล้วก็ ขันจึ๊บ อ่า นี่ก็จะเปิดได้นะครับ นะ ข้อนี้ก็จะปลอดภัยดีนะครับ อ่าฮะลักษณะของการเจาะการ mark เนี่ยนะครับ ก็คือ ตัวรูนี้นะครับ รูนี้เนี่ยมันจะ เน้นที่ขอบนอกของตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะไขตัวนี้ออกมานะครับ ไขตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วยกชุดนี้ออกมานะครับ สิ่งที่เราจะประกอบก็คือ นะครับ หันเข้าแบบนี้นะครับ โดยที่ฝาครอบตัวนี้ นะครับ ฝาครอบตัวนี้เนี่ย มันจะยังอยู่ด้านบนนะครับ มันจะยังอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวด้านในเนี่ยที่เราจะครอบเนี่ย มาวัดนะครับ วัด เพื่อเพื่อทำการ mark นะครับ แต่ระยะที่เรา mark นะครับ ให้ใช้ระยะนี้ได้เลยนะครับ คือเรารู้ว่า ขอบด้านในเนี่ย กว้างขนาดไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูด้านในนะครับ ก็คือเราเช็คระยะว่า จากขอบ นะครับ ขอบนอกสุดนะครับ ที่ฝาที่ฝาเนี่ยสัมผัสกันนะครับ บวกด้วยขอบรองฝานะครับ อย่างกรณีเนี่ยขอบรองฝาผม ตรงนี้เนี่ยมันสองเซนนะครับสองเซน เพราะฉะนั้น ระยะที่เราจะเจาะเนี่ยก็คือเอาขอบนี้ มาถึงตรงนี้เนี่ยสองเซนนะครับ แล้วก็ไปถึงจุด center ที่เราจะเจาะเนี่ย บวกอีกสี่เซนนะครับ จากตรงนี้สี่เซนนะครับ บวกด้วยพื้นรองอีกสองเซนรวมเป็นทั้งหมดหกเซนนะครับ อ่า รวมเป็นทั้งหมดหกเซน อ่า พอหกเซนปุ๊บเราก็ mark mark รูนะครับ mark รูเสร็จแล้วเราก็ ใช้ตัว ตัวเจาะของเรานะครับ อ่า เราก็ใช้ตัวเจาะเนี่ย เจาะไปที่จุด center นะครับ เจาะเสร็จ เราก็จะได้รูนะครับ พอได้รูเสร็จ เราก็จะมาทำการแต่ง นะครับ แต่งขอบตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ฝาตัวนี้ยัดเข้าไปได้ นะครับ ยัดเข้าไปได้ ไอตัว ตัวรูนี้เนี่ย มันมันเข้าได้อยู่แล้วนะครับ อ่า ตัวล็อกเนี่ยมันเข้าได้อยู่แล้ว อ่า รูนี้เนี่ยมันมันเข้าเข้าได้แล้วนะครับ แต่มันจะมีบ่าสำหรับรับนะครับ แล้วก็จะถูก ล็อกด้วย ชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแต่งขอบตัวนี้ ให้ ให้ฝาเนี่ยเข้าไปได้แบบแบบแน่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแต่งกัน โอเค พอเราได้รูแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ mark จุดกึ่งกลาง อ่า นี่คือจุดกึ่งกลางของรูนะครับ อ่า เรา mark เสร็จ แล้วก็มา mark ตรงนี้ไว้นะครับ อ่า เสร็จแล้ว พอเราได้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จุดที่เราจะวาง สลักนะครับ ตรงนี้ มันจะมีระดับ มันจะมีระดับอีกนะครับ ก็คือจากขอบบนสุดของ จากขอบบนสุด นะครับ ของตัวนี้ มันจะค้ำอยู่ที่ฝาด้านบนนะครับ จนถึงตัวสลักตัวนี้ มันจะมีระยะห่าง นะครับ มันจะมีระยะห่างอยู่ อ่า ประมาณ สองจุด สองจุดสาม สองจุดสี่ ประมาณนี้นะครับ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ เพราะฉะนั้นเหล็กที่เราจะวางมันก็จะอยู่ที่ระยะประมาณ อ่า จากฝาบนนะครับ จากขอบบนไปอยู่ที่ระยะประมาณสัก สองจุดสอง ถึง สองจุดสาม มันจะฟิตพอดีนะครับ ก็คือเราก็ทำการเทียบ นะครับ ทำการเทียบขอบนะครับ อ่า เมื่อกี้จุด center เรา อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็ทำการ วัดลงไป ที่ระยะ อ่า สองจุด สาม ประมาณนี้ นะครับ อ่า ระยะประมาณ สองจุดสาม อ่า โฟกัสไม่ได้ นะฮะ อ่า ประมาณ สองจุดสาม นะครับ เสร็จแล้วเราก็ mark เพื่อ เพื่อทำแนว แนววางนะครับ โอเค อ่า เมื่อเราได้ระยะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาเทียบกันนะครับ โอเค ก็จะอยู่ในลักษณะ ประมาณนี้นะครับ เราได้ฐานด้านในแล้ว เราได้ตัวล็อกแล้ว อันนี้เราก็ลองมาประกอบดูนะครับ ก็คืออันเนี้ย ถ้าเกิดว่าพอดีเนี่ย เวลาเรากดไปมันก็จะล็อกพอดีนะครับ อ่า อันนี้ถือว่าสนิทนะครับ อ่า เรายกก็ติดนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการยึด ทำการยึด ตัวล็อกนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็จะได้ตัวฝาล็อกแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็มาดูระยะคอนนะครับ อ่ามาดูระยะคอน โอเค โอเค ถ้าเกิดว่ามันมีระยะคอนนะครับ ยังมีระยะคอนอยู่เราก็กดให้ฝา อ่ากดให้ตัวนี้นะครับ ต่ำลงไปอีกนะครับ ก็คือ เราก็คลายสกรูแล้วก็ ขยับตัวนี้ นะครับให้ลงไปอีกนิดนึงประมาณสักครึ่งมิลประมาณสัก อ่าครึ่งมิลหรือหนึ่งมิลนะครับ มันก็จะทำให้ตัวล็อก ฝาของเราแน่นขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้ผมทำการขยับแล้วนะครับทำการขยับแล้ว อ่ามันก็จะนะครับ แทบจะไม่น่าเลย แค่นี้เราก็จะมีตัว อ่าฝากล่องอุปกรณ์นะครับ ที่มีกุญแจล็อกนะครับ ที่มีกุญแจล็อก นะครับ เปิดไม่ได้ละนะครับ สามารถเก็บของในเรือของเราได้อย่าง ปลอดภัยนะครับ ได้อย่างปลอดภัย โอเค ก็ อันนี้ก็เป็น เทคนิคนะครับที่เราสามารถเอาไปทำเองได้หรือ นานาคนไหนที่ปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ นานาที่มีเรืออยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนพื้นเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ก็ลองเอาไปทำใช้กันดูนะครับจะได้ มี กล่องอุปกรณ์ที่ที่ปลอดภัยนะครับ จะได้ มี เรือที่ใช้กันได้ ถูกใจกันนะครับอ่านี่ก็เป็นกล่องใส่ คันบงคันเบ็ดนะครับก็จินตนาการตามการใช้งานจริงของ ของนานาแต่ละท่านได้เลยนะครับแล้วก็พอมีอุปกรณ์ที่เป็น ชุดกุญแจแบบนี้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับมันก็จะช่วยทำให้เรือเนี่ยดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ ป้องกันสนิมด้วยเวลาไปจอดโดนฝนโดนอะไรครับเพราะว่าปีนี้อาจจะ ฝนดีหรือโดนไอน้ำโดน ฝนตกโดนน้ำค้างอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็จะเป็นสแตนเลสที่ที่ทนน้ำทนกรดนะครับมันก็จะได้ ใช้กันไปยาวๆนะครับโอเคครับ ถ้า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ติดตามช่องเอาไว้นะครับผมจะมีอยู่ สองช่องนะครับเป็นช่องชื่อว่าวิทย์สุรวิทย์นะครับกับอีกช่องหนึ่งชื่อว่าวิทย์ Fishing and Camping Boat นะครับก็จะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับการต่อเรือสร้างเรือซ่อมเรืออะไรพวกนี้นะครับก็เข้าไปติดตามทั้งสองช่องได้เลยครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับ